สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสาน by Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ หลวงปู่จันทาถาวโรเจอผีพูดคำเดียวผีหนีเลยท่านผู้ฟังครับ หลวงปู่จันทาถาวโร สมัยหนึ่งปีพุทธศักราช 2496 หลวงปู่จันทาถาวโรไปวิเวกอยู่ที่ถ้ำเป็ด ภูเหล็กอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร กับหลวงพ่อใครเป็นคนภูไทย อายุมากแล้ว 60-70 ปี จึงบอกว่า หลวงพ่อไข่ที่นี่ผีมันร้ายนะ คนไม่กล้ามาทำไร่ทำสวนเพราะผีมันกวน ฉะนั้นเวลาจะถ่ายปัสสาวะให้นั่งถ่าย ใส่ร่างให้เป็นที่เป็นทางนะ อย่าไปถ่ายเรี่ยราดทั่วไปไม่ดี เดี๋ยวผีมันจะดึงเอา หลวงพ่อไข่ก็ว่าผมมันแก่แล้ว เวลาปวดปัสสาวะแล้วมันก็ไหลเลย วันหนึ่งได้ยินเสียงหลวงพ่อไข่ร้องโอ้ยโอยอยู่ จึงถามไปว่าเป็นอะไร หลวงพ่อไข่ท่านก็บอกว่า ผีมันมาดึงไม่ให้ข้าน้อย ปัสสาวะ นั่นแหละบอกแล้วไม่ฟัง ก็เป็นอย่างนั้น ลูกหลานเขาหยอกคนแก่หรอกนี่แหละโทษฐานที่ถ่ายปัสสาวะไม่เป็นที่ ไม่เป็นทาง จากนั้นอยู่มาวันหนึ่งนั่งภาวนาอยู่ในป่า จนถึง6 ทุ่ม ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องว่า พี่น้องมาช่วยฉันเถอะว่า ผีปอบมากินลูกฉันฉันคลอดลูกไปใหม่ ผีปอบมากินเลยอ้าวมันอะไรกัน มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ตอนกลางวันไม่เห็นมีอะไรโอ้ย ตอนป่าไม่มีป่าไม้ก็ไม่มี มีผีอยู่ที่นั่นกลุ่มหนึ่งร้องเรียกบัณฑิตบักจาน บักดิดบักจานมาช่วยขับไล่ผีปอบ ผีเหล่านั้นก็ออกมาจากพุ่มไม้ก่อไม้ต้นไม้ต่ำๆเป็นปราสาทที่อยู่ มาแล้วก็ขับไล่กันทุกอย่างก็ไม่ออก เมื่อไม่ออกแล้วทำอย่างไรหมดคาถาแล้ว คาถาของเรานี่ แต่ก่อนก็คมกล้าดี แต่มาระยะนี้มาอยู่กับผู้หญิง อาถรรพ์ของผู้หญิงนั้นกล้าคาถาดีเท่าไหร่ก็เสื่อมหมด ฉะนั้นจะไปขอน้ำมนต์จากพระที่ท่านบาเจริญกรรมฐานที่ทำนะ เพราะศีลของท่านดี ท่านไม่ได้อยู่กับผู้หญิง ไม่ได้กินเหล้าสุรานาลีอะไร ยายคนนั้นคนแก่ๆดำๆสูงๆก็เลยเอาขันน้ำมาหาแล้วว่า หลวงพ่อขอจงเมตตาช่วยเหลือข้าพเจ้าเถิดว่าผีปอบกินลูกของดิฉันนะ คลอดบุตรใหม่ๆผีมากินแล้ว ก็เลยทำน้ำมนต์ให้ใช้คาถาทำพระไตรสรณคมนั่นแหละ ให้เอาไปกิน พอกินแล้วก็อาเจียนออกมาเลยนั่นแหละผีมันออกแล้ว จากนั้นพวกนี้ก็กลับไปอยู่ตามถ้ำแคบๆเล็กๆตามกอไม้กอหญ้าต่ำๆจึงถามว่า ทำไมไม่ไปอยู่ในถ้ำใหญ่ๆเขาตอบว่า ไปอยู่ไม่ได้นะท่าน เข้าไปแล้วมันร้อนเหมือนไฟ เพราะสมัยที่มีภพชาติเป็นมนุษย์นู้น พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพากันนับถือผี เมื่อถึงฤดูกาลก็ต้องบวงสรวง เช่นไหว้ผีหมอผีฟ้าผีต่างๆทุกอย่าง น้อมเอาผีมาเป็นที่พึ่งทั้งนั้นแม้นว่านักปราชญ์จะเป่าร้องเชิญชวนให้เข้าวัดฟังธรรม จำศีลเจริญภาวนา สร้างถนนหนทางสร้างน้ำบ่อก่อศาลาก็ไม่ยินดี ถือว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีพอแล้วไม่อดไม่อยาก ไม่ยากไม่จน ใครยังไม่พอก็ทำไปเถอะนั่นแหละ ฆ่าวัวฆ่าควายกินเหล้ากินยา สุรานารีไม่ถือผัวถือเมีย เสพกามกันไม่เลือกฉันวรรณะไม่ว่าลูกเขาเมียใคร ไม่ถือกันทั้งนั้นดังนั้นเมื่อตายแล้วพวกข้าพเจ้า จึงมาเกิดเป็นผีอยู่ที่นี่ ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ร้องไห้บ่นเพ้อละเมอใจ เป็นทุกข์ทรมาน นอนเจาะของลับน้ำเน่าไหลอาศัยอยู่ในถ้ำแคบๆแสนทุกข์ยากลำบากครั้งเดือนสี่เดือนห้า ก็จะมีไฟไหม้ป่ามา ต้องขนข้าวของหนีชิบหายทุกปีแหละท่าน นั่นแหละ เคยเห็นแต่ผีปอบกินคนแต่นี่ทำไมหนอ ผีจึงมากินผี จึงกำหนดถามพระธรรมพระธรรมก็พูดขึ้นมาที่ใจว่า เจ้าอุ้มลุ่มเจ้าผู้ตุ้มผ้าดำ แสนจะหนีไปหลีผู้เขา ทำเยก็ดีถอน กรรมเว้นเว้นกรรม หากสิน้ำศอกใส่กินใส่บ่เหลือเจ้าเอ๋ย หมายความว่าคนใจบาปหยาบช้า ถึงจะหลบหนีไปอยู่ที่ใด บาปกรรมก็จะตามไปสังหาร ให้เดือดร้อนอาทรใจเสมอนั่นแหละ ไปเห็นมาอย่างนั้นแล้วก็สิ้นสงสัย คนที่มีนิสัยเคยถูกผีสางคางแดงมาตั้งแต่ครั้งเมื่อเป็นมนุษย์ เมื่อตายไปก็ไปเกิดเป็นผีตกทุกข์ได้ยาก ถึงจะช่วยเหลือให้พ้นทุกข์มันก็ไม่สนใจหรอก ควรที่จะมาขอรับพระไตรสรณคมและก็ศีลห้าก็ไม่มา นิสัยเคยถือผีถือสางอย่างนั้น ถึงจะพ้นทุกข์ได้ก็ไม่อัศจรรย์อะไรหรอกนี่แหละ โทษของการนับถือผีเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ ไปเห็นอย่างนั้นก็ได้ธรรมะคือคนที่นับถือผี เมื่อตายไปแล้วก็ไปเกิดเป็นผีอย่างนั้นแน่นอน จะไปเป็นมนุษย์หรือสวรรค์ไม่ได้เพราะไม่มีศีลธรรมดีงาม มีแต่กรรมชั่วช้าลามกคือโลภะโทสะ โมหะฉาบทาจิตใจ ตายแล้วไปเกิดเป็นผีอย่างนั้นนั่นแหละก็ได้ความสังเวชสลดใจ ได้วิชาปัญญาความรู้ เทวดาสาธุการ เมื่อผีเหล่านั้นกลับไปหมดแล้วในขณะที่นั่งภาวนาอยู่นั้น ไม่นานก็มีฝูงเทพเทวดามาจากภูเขาใหญ่ รูปร่างสวยงามเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ มาเป็นร้อยๆมากราบไหว้แล้วก็ขอรับพระไตรสรณคมและก็ศีลห้า ก็เลยถามว่าจะรับไปทำไม เขาก็ตอบว่าโอ้ยเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะท่าน พวกข้าพเจ้ามีพระไตรสรณคมศีลห้าศีลแปด และกรรมบท10ประจำชีวิตนั่นแหละ อบายจึงไม่ได้ไปไฟนรกจึงไม่ได้ไหม้ มีแต่สุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปล้วนๆดังนั้นเมื่อเห็นท่านมาเจริญสมถธรรม จึงพากันมาขอรับพระไตรสรณคมและก็ศีลห้า เพื่อจะไม่ให้ของเก่านั้นเศร้าหมอง เมื่อให้พระไตรสรณคมและก็ศีลห้าแล้ว เขาก็จะขอฟังธรรมะก็เลยเทศให้ฟังอย่างย่อๆว่า นรชาติชายหญิงทั้งหลายเมื่อเอาพระพุทธพระธรรม และพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้ว อบายไม่ได้ไปสิ้นแสนกับดับขันแล้วจะสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปเบื้องหน้า เอวังเทศให้เขาฟังเท่านั้นแหละ แล้วก็ถามเขาว่า โยมในขณะที่อาตมาเดินจงกรม6 โมงเย็น จนถึง5 ทุ่มนั้นได้ยินเสียงดังสนั่นราวกับว่า ภูเขาเหล็กมันจะพังลงมานั่นเป็นเสียงอะไร โอ้ยเป็นเสียงที่ข้าพเจ้าสาธุการส่วนบุญกับท่าน การเดินจงกรมมีบุญมากนะท่าน ก้าวขวาลงสู่พื้นดินนั้นพุทธ ดังตึ๊บนะท่านแม้บุญมากอัศจรรย์ พวกข้าพเจ้าจึงมาสาธุการส่วนบุญด้วย นั่นแหละ บุญในศาสนาพุทธ คือการเดินจงกรมยืนภาวนานั่งสมาธิไหว้พระสวดมนต์นั่นแหละได้บุญเยอะ จากนั้นก็ถามเขาต่อไปอีกว่า เมื่ออาตมาไหว้พระสวดมนต์ว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาแล้ว เสียงที่เคยดังนั้นเงียบหายไปนั่นเป็นเพราะเหตุอะไร โอ้ยพวกข้าพเจ้าหยุดส่งเสียงไม่ให้ไปกระทบ อรหังสัมมาสัมพุทโธนั่นกลัวจะเป็นบาป ได้แต่อนุโมทนาสาธุการส่วนบุญเท่านั้น ไม่ให้มีเสียงไปกระทบอรหันต์ผู้ไกลจากข้าศึกคือกิเลส สัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ จะอุบัติบังเกิดในโลกแต่ละกับแต่ละกันนั้นก็เป็นของยาก เพราะการสร้างบารมีของพระพุทธเจ้านั้นแสนยากนั่นแหละ เมื่อมีขึ้นแล้วก็เป็นโชคลาภอย่างนี้ จะไปสวดที่สวรรค์ก็ชนะทั้งนั้นจะไปสวดที่พรหมโลกก็ชนะทั้งนั้น จะไปสวดที่นรกอเวจีไฟนรกก็ดับน้ำร้อนแสนเย็น ก็จะกลับกลายเป็นน้ำหวานให้สัตว์นรกได้กินเป็นอาหาร อันชื่อเสียงเรียงนามอรหังสาวสวากขาโต สุปฏิปันโนสัมมาสัมพุทโธนั้นเป็นของดีเลิศแท้นะท่าน พวกข้าพเจ้าถึงแม้ว่าจะไปสวรรค์แล้ว ก็ยังไม่ลืมไหว้พระสวดมนต์ภาวนา เดินจงกรมบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ยึดเอาพระนิพพานเป็นที่ไปอยู่เป็นนิจ ธรรมทั้งหลายเหล่านี้เป็นธรรมที่ส่งผลให้ไปพระนิพพานได้ อย่างต่ำก็ไปสวรรค์อย่างกลางก็พรหมโลกอย่างสูงที่สุดวิมุตติหลุดพ้นคือพระนิพพานเบื้องหน้า มีเท่านั้น ฉะนั้นพวกข้าพเจ้าจึงไม่ใช่มีเสียงกระทบนี่ก็สำคัญมั่นหมาย นั่นแหละ เทวดาเขาก็เป็นสักขีพยานนะว่าการเดินจงกรมเป็นบุญใหญ่ยืนภาวนาก็เป็นบุญใหญ่ ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิก็เป็นบุญใหญ่หลวงมาก จากนั้นเขาก็ว่าท่านอาจารย์ สัญจรไปตามบ้านน้อยบ้านใหญ่ขอฝากธรรมไปเทศโปรด แม่ป้าน้าอาบ้างเถิด เขาพูดเป็นภาษาอีสานว่าสี่คนหามสามคนแห่ คนหนึ่งนั่งแค่มองทางไหนแก้ปริศนาธรรมนี้ได้ เป็นปราชญ์ฉลาดรู้เห็น ครองธรรมไปสู่โลกหน้าก็ไม่ข้องคา มาสู่โลกนี้ก็ไม่ติดสร้างบุญสร้างกุศลใส่ตนไว้ เป็นพี่เป็นน้องกัน เดินทางไกลพอได้พึ่งพิงอาศัย เมื่อเช้าส่งแกงเมื่อแลงส่งป่น สายพอเพลเที่ยงวันพอได้จ้ำแก้วก็ดีแล้ว ข้าวสักปั้นเกลือสักก้อนก็ไม่มีเต็มที่มาก อย่างพวกที่ประมาทลืมตนถือผีสางคางแดงเป็นที่พึ่ง ตายแล้วมาเกิดเป็นผีอย่างนั้น ไม่มีสิทธิ์อำนาจอะไรเทวดาเหยียดหยามคนชั้นต่ำ คือผีนั้นแหละ เมื่อเขาต่อว่าติเตือนแล้วก็หมดสิทธิ์ ไม่มีอำนาจอะไรจะไปต่อต้านทางนั้นสมขีนา สี่คนหามได้แก่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟหามเราไปเราคือใจ สามคนแห่ได้แก่ตัณหาสามกามตัณหา ภาวตัณหาวิภาวตัณหา มันหามมันแห่เราไปสู่ที่ไหนมันก็แห่เราไปอย่างนั้น หนึ่งคนนั่งแคร่มองทางก็คือใจ แค่ก็คือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนั่นแหละ นั่นแหละไขปริศนาปัญหานี้ได้ก็เป็นป่าฉลาดรู้เห็นห้องคองธรรม อันนี้แหละสี่คนหามได้แก่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ มันจะต้องแก่เจ็บตายนั่นแหละอนัตตาอนิจจัง ไม่เที่ยงทุกขตาก็เป็นทุกข์อนัตตาก็ไม่ใช่เขา ไม่ใช่เราแน่นอน เพราะมันเกิดจากเหตุปัจจัยทั้งนั้น เหตุธรรม ปัจจัยธรรมได้แก่ตัณหาอวิชชานั้นแหละ เมื่อเห็นเป็นเช่นนั้นเราก็ต้องน้อมเอาสมถธรรม วิปัสสนาธรรมก็คือศีลสมาธิปัญญา มรรคแปดโพชฌงค์เจ็ดมาปราบสามคนแห่ก็คือตัณหาสามและอวิชชา นั้นให้ตกออกไปจากใจ แล้วเราก็จะพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายหมดเพียงแค่นั้น นี่แหละนี่ข้อสำคัญ ทำไว้ให้พร้อมทุกอย่างเมื่อเราอบรมศีลธรรม ทำคุณงามความดีใส่ตนไว้แล้วก็จะบังเกิดจิตใจให้เป็นปราชญ์ฉลาดรู้ ว่าสิ่งใดหนอเป็นเสบียงสิ่งใดหนอเป็นปัจจัยของเรานั้น เราจะได้เร่งรีบขนขวาย สะสมบุญกุศลใส่ตนไว้นอกนั้นไม่มีจริงแท้แน่นอน แล้วเขาก็พูดว่า เมื่อท่านสะสมบุญใส่ตนไว้พร้อมแล้วเป็นของดีเลิศประเสริฐแท้ หาสิ่งใดเสมอเหมือนไม่มี เปรียบอุปมาเหมือนกับเรามีกระติกน้ำใหญ่ติดตัวไว้ในเวลาเดินทาง ไปถึงร่มไทรก็จะได้ล้างหน้าไปถึงร่มหว้าก็จะได้สายคิง เช็ดตัวไปถึงที่แจ้งแดดร้อนๆก็จะได้อาบเย็นสบาย อันนี้ฉันใดบุญก็ฉันนั้น ไปถึงสถานที่ใดก็อย่างนั้นสบายดีเลิศประเสริฐสุดนอกนั้นไม่มี ผียักษ์กับใจ เจริญสมถธรรมอยู่ที่ถ้ำเป็ดไตรมาส3 เดือนไม่นอนทั้งกลางวันและกลางคืนนะ เร่งรัดพัฒนาทำความเพียร เดินยืนนั่งอยู่อย่างนั้นก็ได้รับผลเป็นที่น่าพอใจ เมื่อจิตสงบลงไปแต่ละครั้งแล้วมันลืม มันหมดความแสบ ความร้อนความหิวกระหายก็ไม่มีหิวข้าวก็หายหมด หิวนอนก็หายหมดมีแต่ความสุข ล่าเริงบันเทิงใจนี้ข้อสำคัญนะ สำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมกินธรรมเป็นอาหารก็ดีอย่างนั้น เป็นของดีเลิศประเสริฐแท้ไม่นานอยู่มาวันหนึ่ง จิตสงบลงได้แล้วกลางคืนนะราวเที่ยงคืน มีผียักษ์ตนหนึ่งเขี้ยวยาวถือตะบองเหล็กเข้ามาหาแล้วว่าท่านมาทำอะไรอยู่ที่นี่ อวดดีหรืออย่างไร อ๋อท่านก็ตอบว่า เรามาเจริญสมถธรรมดอกท่าน ท่านคือสมณธรรม พุทโธธัมโมสังโฆ สมณธรรมคือศีลสมาธิปัญญา สมณธรรมมรรคแปดโพชฌงค์เจ็ด สมณวิปัสสนานี่แหละสมณธรรม สมณธรรมอย่างนี้ดีอย่างไร ดีล้างบาปได้ ถอนกิเลสออกจากดวงใจได้ ไม่มีสิ่งใดที่จะชนะได้ดีเลิศประเสริฐแท้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นของ สมณธรรมนั้นพระองค์ว่าจงไปเจริญในสมณธรรมในสถานที่ต่างๆอยู่เป็นนิจ จิตใจจะสว่างผ่องใสนั่นแหละจึงได้มาทำอย่างนี้ ยักษ์ก็ถามว่าไม่กลัวตายหรือ ท่านก็ตอบว่าไม่ เรื่องตายเป็นของเล็กน้อย เรื่องความตายอยู่เบื้องหน้า ไม่เอามาขวางหน้า ไม่หวั่นไหว จะเป็นตายร้ายดีอย่างใด ไม่กลัวทั้งนั้น ยักษ์ก็พูดว่าไม่กลัวหรือเอ้าจะทำอย่างไรก็ทำเถอะ ไม่กลัวทั้งนั้น ท่านจะเป็นผียักษ์ใหญ่ เป็นเปรตครึ่งหนึ่ง เป็นผียักษ์ครึ่งหนึ่ง เป็นสัตว์โลกครึ่งหนึ่ง เป็นสัตว์เดรัจฉานครึ่งหนึ่ง เป็นสัตว์พเนจรมีแต่ไปอยู่ทางนั้น ทำแต่บาปหยาบช้าลามกใส่ตน หาความดีไม่ได้ ถึงจะมีอาคมกล้าอย่างไรก็ตามเถอะ เมื่อทำบาปหยาบช้าลงไปแล้วทุศีลทุธรรม ก็ชิบหายวายป่วง จะได้ประสบแต่เหตุเพศภัยนั่นแหละ อยากดีไหมเล่า ยักษ์ก็ตอบว่าอยากดี อยากดีจะสอนให้เอาไหม ยักษ์ก็ตอบว่าเอา เอาก็ตั้งใจนะ พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ ว่าตามเขาก็ว่าตาม ถึงทุติตติแล้วก็มอบศีลห้าให้นั่นแหละ ตั้งใจนะ ทำทั้งหลายเหล่านี้พาท่านพ้นจากความเป็นผียักษ์ เป็นสัตว์โลก สัตวะแปลว่าผู้คล้องอยู่กับความอยากและความหลง เป็นเปรตในวัฏสงสาร เปโตแปลว่าเปรตนั่นแหละ อดอยากทุกข์ยากลำบาก ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งอาศัย มีแต่ทุกข์กับทุกข์ มีแต่ยากกับยาก มีแต่ร้อนกับร้อน มีแต่หนาวกับหนาว มีแต่หิวโหยกระหายอยู่อย่างนั้น นั่นแหละ เพราะไม่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรม ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า จะอวดอ้างว่าดีตามเถอะว่า นั่นแหละเทศให้ฟัง จนใจผียักษ์มันอ่อนโยนอ่อนลงสบายโอ้ยไม่เคยได้ยินเห็นอย่างนี้ ต่อไปจะขอประพฤติปฏิบัติตามอย่างนี้ที่ท่านสอน ดีมาก จะได้ชื่อว่าตโมโชติปาโน เบื้องต้นประพฤติธรรมอันมืดดำมาเป็นเปรตเป็นผี เบื้องหน้ามาพบปราชญ์ชาติเมธี ใจดีมีศีลธรรมให้โอวาท จิตใจอ่อนโยน อ่อนน้อมมาประพฤติปฏิบัติธรรม ก็จะมีสุคติเป็นที่ไปเบื้องหน้านะไม่ต้องสงสัย เมื่อได้ยินได้ฟังดังนั้นผียักษ์มันก็ยอมเลย ต่อแต่นั้นมันก็ตั้งตนเป็นอุบาสกเป็นผีที่ดีละชั่ว ไม่ยอมประพฤติชั่วช้าด้วยกาย วาจา ใจพอใจประพฤติปฏิบัติธรรมตลอดไป สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ